รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845111199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 22845400099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะเรอิสริยะอภิชัยค่ะขณะนี้เราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าสวัสดีจ้า
หลวงตาคะมีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านถามมาว่า ในแต่ละวันนะคะเรามีวิธีการสะสมบุญอย่างไรบ้างคะหลวงตา
เจริญพร <coughs> วิธีการสะสมบุญเนี่ยมีได้หลายสิ่งหลายประการหลายทางด้วยกัน โดยเฉพาะ การสะสมบุญที่ไม่ต้องลงทุน ก็คือการ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือทำจิตให้สะอาดปราศจากเครื่องเศร้าหมองทำจิตใจผ่องใส ด้วยการแม้แต่อยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปไหนก็สะสมบุญอริยทรัพย์ได้ ก่อนจะหลับจะนอนก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา แผ่เมตตาอธิษฐานจิตบุญกุศล ที่เราได้ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเนี่ยแผ่บุญกุศลไปให้กับ ท่านผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบิดามารดาผู้มีอุปการะคุณหรือว่า ทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายแต่แม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เราก็อธิษฐานขอ เอาบุญกุศลเนี่ยถวายพระราชกุศลพระองค์ท่านได้แล้วก็หรือว่าเช้าตื่นขึ้นมาเช้ามืด ก็มีเวลา ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานี่ไม่ต้องลงทุน นะแล้วก็จะได้ภาวนาสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอว่าอะไรก็ได้เช้าเสร็จเรียบร้อย หุงหาอาหารใส่บาตรนั่นก็เป็นบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งบุญกุศลเนี่ยไม่ต้องลงทุนก็ได้นะลงทุนก็ได้ ทำด้วยตัวเองก็บุญมีเป็นต้นทุนของเราที่จะทำได้ตลอดกาลตลอดเวลาโดยเฉพาะหายใจเข้าหายใจออกแค่หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธระลึกนึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณนี่ก็เป็นบุญกุศลแล้วเจริญพร
ส่วนการมาทำบุญที่วัด การมากราบพระที่อุโบสถก็อันนี้ก็คือการสะสมบุญอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เป็นการสะสมบุญอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ <coughs> เมื่อ คิดจะเดินทางไปยังวัดวาอารามต่างๆวัดไหนก็ตาม แค่จิตคิดจะไปวัดเนี่ยกุศลจิตเกิดแล้วไปถึงวัด ก็วัดมีกิจกรรมอะไร เขาอาจจะมีการงานการก่อสร้างถาวรวัตถุหรือว่าจะเป็นการทำ อะไรก็ตามทำถนนหนทาง เราไปร่วมทำบุญได้เป็นบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งแค่เดินทางก็ระหว่างเดินทาง จิตคิดจะไปก็เป็นกุศลและกุศลจิตเกิดอย่างที่วัดหัวกระบือขณะนี้ก็เรามีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านหลังอุโบสถด้านหลังโรงเรียนโถมที่ดินอยู่ก็เนี่ยโยมมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโถมที่ดินเพียงแต่จิตคิดจะทำกุศลจิตเกิดมาทำกุศลจิตเกิดทำแล้วระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ทำแล้วกุศลจิตเกิด มันจะได้บุญได้กุศลตลอดกาลตลอดเวลาเจริญพร
หลวงตาคะ การไถ่ชีวิตโคกระบือการทำบุญกับสัตว์เนี่ยก็ถือว่าได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหมือนกันใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยเป็นการช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าเนี่ยเป็นบุญกุศลมหาศาลแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เราช่วยก็ยังเป็นบุญโยม นะอย่างที่สามเณรได้ช่วยชีวิตปลาให้รอดปลอดภัยเอาไปปล่อยให้รอดชีวิตเนี่ยสามเณรยังมีอายุยืนยาวมาได้เป็นเวลาช้านานฉะนั้นการช่วยชีวิตโคกระบือเนี่ย เป็นสัตว์ที่มีคุณประโยชน์ต่อพวกเราท่านทั้งหลายช่วยชีวิตเขาให้รอดปลอดภัยเนี่ย กรรมหนักก็จะเป็นกรรมเบากรรมเบาก็จะบรรเทาสูญสลายหายไปบางคนเป็นโรคร้ายแรงอธิษฐานไถ่ชีวิตโคกระบือถวาย พระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเด็จพ่อของเราหรือถวาย โคกระบือหลวงพ่อโตเนี่ยหลายท่านโรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไปได้เจริญพรเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์เจริญพร
แล้วก็ที่วัดเนี่ย ทราบว่ามีอุทยานวังมัจฉาให้เด็กๆมาให้อาหารปลา แล้วก็เดินเล่นในสวนสาธารณะข้างๆด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพร ที่นี่จะมีอุทยานวังมัจฉาวังประบึกตัวใหญ่มากน้ำหนักเป็น100 กิโลก็โยมก็จะพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆไปเลี้ยงปลาที่อุทยานวังมัจฉาวังประบึกแล้วก็ เย็นๆเขาจะปั่นจักรยานนะตรงนั้นจะเป็นที่ร่มรื่นมีไม้ ประดับมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็โยมมาแล้วก็ส่วนมากก็จะไป นั่งพักผ่อนหย่อนใจศาลาริมศาลาพักผ่อนหย่อนใจเจริญพร
ไม่ทราบว่าตอนนี้ที่อุโบสถหลังใหญ่ที่หลวงตาสร้างขึ้นเนี่ยค่ะสร้างใหม่นะคะไปถึงไหนแล้วคะหลวงตา
ก็ ช่วงนี้ก็ถึงชั้นที่3แล้วก็เทกว่าเพดานแล้วขณะนี้ก็กำลังรื้อแบบจะเทโครงจั่วพอเทโครงจั่วปั๊บเนี่ยก็จะเป็น รูปเป็นร่างอุโบสถละแล้ววันนี้ก็ไม้มาลงก็อีกเป็นล้านเนี่ยก็ไปคุมไปดูแลไม้ลงวันนี้ก่อนที่จะมาคุยในรายการเส้นทางเศรษฐีเนี่ยไปลงไม้ก็ให้พระเอาอย่างนี้เรียงตรงนี้อันนี้เรียงตรงนี้คัดจัดสรรไม้สั้นไม้ยาวไม้เล็กไม้ใหญ่หลวงตาก็จะไปดูแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจเขาเอาน้ำเอาเครื่องดื่มไปให้เขาฉันกันเขาก็ทำงานกันเขาก็จะมีกำลังใจเราไปดูไปให้ขวัญกำลังใจเราไม่ต้องทำหรอกเพียงแต่ว่าไปคุยกับเขาให้ขวัญกำลังใจเขาเจริญพร
หลวงตาคะแล้วส่วนที่หลวงตากำลังปรับพื้นที่ล่ะคะไปถึงไหนแล้วคะหลวงตา
ปรับพื้นที่ก็บริเวณด้านหลังตอนนี้ไปโถมด้านหลังตรงนั้นก็ประมาณ 7-8 ไร่ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์จาก บริษัทการทางด่วนมอบดินให้ทั้งหมดจำนวน 20,000 ลูกบาศก์เมตรหรือ 20,000 คิว แล้วก็ของบริษัท KPY อีก 6,000 ลูกบาศก์เมตรหรือ 6,000 คิวก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ทั้งด้านหลังและด้านทั้งด้านทิศเหนือมีด้านทิศเหนือประมาณ 7-8 ไร่ทิศใต้ก็ประมาณ 7-8 ไร่ที่กำลังปรับปรุงโถมอยู่แล้วพระเณรก็ ช่วยกันนะญาติโยมท่านสาธุชนที่จะรับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชื่อเจริญพรนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพรถขนดินมาปรับพื้นที่บริเวณด้านหลังวัดซึ่งเป็นที่ราบลุ่มเป็นที่ต่ำ ให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามก็ในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อม มิตรไทยแลนด์เวิลด์1991ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกิ่งวิบูลย์สุขและทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก กล่าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์และขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และที่ตั้งตนด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอโยมโชคดีดวงดี ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะ ก็ได้อยู่ที่วัดสวนโมกนะคะตำบลสะพังอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะ และอีกท่านทั้งสองคนนะคะ ที่ยืนอยู่กับน้องจิ๊บตอนนี้นะคะ ก็คือโยมที่มาอุปถากวัดแห่งวัดสวนโมกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามชื่อของน้องก่อนดีกว่าค่ะอ๋อสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกี้นะคะ อันนี้คือคุณพ่อนะคะที่จะมาร่วมบูรณะวัดด้วยกันค่ะ มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกัน ข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นกำแพงแก้วของทางวัดนะคะ สร้างขึ้นมาหลังจากสร้างโบสถ์นะคะ ก็ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากเลยค่ะในการก่อสร้างอุโบสถกำแพงแก้วแล้วก็วิหารนะคะ
เดี๋ยวน้องจิ๊บเนี่ยจะให้น้องกี้นะคะ กับคุณพ่อพาน้องจิ๊บเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อและไปชมภายในวัดสวนโมกกันเลยค่ะเดี๋ยวตามน้องกี้ไปในวัดสวนโมกกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูอุดมวชิราภรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดสวนโมกแห่งนี้ <coughs> ซึ่งก็ได้ทำการก่อสร้างอุโบสถและก็สิ่งก่อสร้างต่างๆซึ่งมี กำแพงแก้วเป็นรูปแบบของมหาวิหารคดซึ่งมีความยาวถึง200 เมตรด้วยกัน แล้วก็ยังมีการทำ บุญดบของหลวงปู่ปาน ที่สถิตอยู่ที่คลองด่านได้อัญเชิญท่านมาที่นี่ เรียกว่ามาสร้างวัดนี้ด้วยกัน อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนใจบุญทั้งหลาย มาร่วมสละ ทรัพย์ปัจจัย ร่วมสร้างอุโบสถมีความกว้างถึง19 วาหรือว่า38 เมตรด้วยกันทั้ง4ด้าน เป็นโบสถ์ย่อมุม2ชั้น ชั้นบนไว้สำหรับ ทำสังฆกรรม ส่วนชั้นล่างหลวงพ่อองค์เก่าท่านได้ เอาไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกรรมฐาน ซึ่งที่วัดได้จัดเป็นประจำทุกๆปี ในวันมาฆบูชา แล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งมี วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันสำคัญเช่นฤดูกาลทอดกฐิน แล้วก็มีงานทางวัดประจำจัดขึ้นก็ได้อาศัยชั้นล่างนั้นได้ทำการทำพิธีต่างๆด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เรียกว่าวัดสวนโมกนั้น ได้จัดให้มีการทอดกฐินประจำปีขึ้นทุกๆปีซึ่งในปีพ.ศ. 2565 นี้ ทางวัดสวนโมกก็ได้มีกฐินซึ่งกำหนดขึ้นแล้วโดยมีการจองของคุณโยมแม่อุบาสิกาเล็กดวงเพชร คุณฉลวยคุณบุษกรงิ้วเทศซึ่งอยู่ที่คลองด่าน ได้มารับเป็นเจ้าภาพองค์กฐินซึ่งกำหนดทอดในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 12 ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอเชิญท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่เป็นพุทธศาสนิกชน ที่ยินดีในการทำบุญเรียกว่าทานบดี มีการทำบุญตามกาลทานคือมาร่วมกันทอดกฐิน และอาจจะมีพระป่าสามัคคีด้วยก็ได้ซึ่งก็อยู่ที่ท่านทั้งหลายที่จะมาร่วมกันทำบุญ อาตมาก็ขอเชิญ ท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกัน สร้างวัดสวนโมกนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงบันดาล ให้ท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมทำบุญนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้า ในลาภยศสรรเสริญสุขพร้อมทั้ง ปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคณะกรรมการนะครับและพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดสวนโมกนะตำบลสักพังนะอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับมีสาระดีจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญวัดนี้ยังขาดปัจจุปัจจัยมากมายในการสร้างอุโบสถหลังใหม่และซุ้มกำแพงแก้วนะครับท่านใดที่มีจิตใจบุญใจศรัทธาใจกุศลนะครับก็ขอเชิญนะครับมาร่วมบุญร่วมทานนะครับบริจาคตามหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้าได้นะครับ ขึ้นหน้าจอแห่งนี้นะครับแล้วก็ติดต่อพระคุณเจ้าได้ที่จะเป็นเจ้าภาพจองสร้างอุโบสถหรือซุ้มกำแพงแก้วนะครับ และอย่าลืมนะครับวันที่6พฤศจิกายนนะครับมีงานกฐินงานบุญใหญ่นะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องและจิตใจบุญใจกุศลมาร่วมบุญกฐินกันนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการนี้อยู่ทุกท่าน อาตมาพระอธิการสมบูรณ์สิริปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพืชอุดมซึ่งอยู่ที่ คลอง 13 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วัดนี้มีเอกลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักกันกับคนทั่วไปก็คือมีนรกสวรรค์แห่งแรกแห่งเดียวของเมืองไทยที่มีคนกายเคลื่อนไหวได้ ซึ่งได้สร้างมาประมาณ 60 ปีแล้วชั้นล่างก็จะเป็นนรกแสดงภูมิต่างๆจะเห็นว่าสัตว์นรกนั้นกำลังรับผลกรรมที่ทำความชั่วไว้ด้วยความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งชั้นล่างชั้นกลางนั้นเป็นภูมิมนุษย์และขึ้นไปเปรียบเสมือนขึ้นบันไดไปจะเป็นสวรรค์ก็ขอเชิญท่านมาเที่ยวชมดูเถอะ แล้วท่านจะได้รับธรรมะกลับไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีควรทำดีเพื่อความสุขในอนาคตเรามีโอกาสทำได้เพราะฉะนั้นชีวิตปัจจุบันนี้จะทุกข์หรือสุขก็แล้วแต่เราต้องทำไว้ทำบุญไว้เพื่อความสุขที่แน่ๆในการข้างหน้านั่นเองรออยู่ความสุขรออยู่จากการทำบุญในวันนี้นอกจากนั้นท่านก็จะได้มาขอพรกับเทพที่สำคัญองค์ใหม่ที่ทางวัดพืชได้สร้างสรรค์ขึ้นมาก็คือพระมหาโพธิสัตว์สุกาสุรินทาราหูคือราหูขาวที่วัดพืชเป็นราหูที่มีทั้งสองแบบ เป็นราหูดำที่ญาติโยมทั่วไปรู้จักกันดีราหูดำนั้นเป็นราหูดั้งเดิมท่านยังไม่ได้ฟังธรรมจากพุทธเจ้าเป็นอสูรที่มีพลังสามารถทำร้ายใครก็ได้แต่ว่าเมื่อท่านได้ฟังธรรมจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วบรรลุธรรมแล้วท่านก็เปลี่ยนจิตใจใหม่เป็นราหูที่มีคุณธรรมมีจิตใจดีเป็นพระโพธิสัตว์ละความโหดร้ายต่างๆไปได้มีเมตตาจิตที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนเป็นราหูสีขาวแทนทุกอย่างในโลกนี้มีธรรมะสองอย่างดำกับขาวดำก็คือสิ่งไม่ดีนั่นเองขาวคือสิ่งที่ดี ดำเป็นอกุศลขาวเป็นกุศลนั่นเองก็ขอเชิญชวนท่านมาไหว้ได้ทั้งสององค์เลยนะจ๊ะมาครั้งเดียวได้ไหว้ทั้งสององค์ทั้งดำและขาวราหูดำนั้นก็จะขจัดทุกข์ให้เราราหูขาวก็จะบำรุงสุขให้กับเรานั่นเองแล้วก็ราหูขาวนั้นเป็นราหูพิเศษมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าในปัจจุบันนี้แล้วก็จะเห็นราหูองค์นี้กำลังโอบกำลังคุ้มครองโลกไม่ใช่ อมจันทร์นี่เรียกว่าราหูคุ้มครองโลกคุ้มครองประชาชนให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากวิกฤตต่างๆนะมาสู่ความรุ่งเรืองป้องกันภัยป้องกันโรคให้ทุกคนทุกท่านที่มา กราบไหว้ขอพรนะจ๊ะเมื่อพ้นจากภาระทั้งหลายก็ชวนลูกชวนหลานมาทำบุญที่วัดพืชอุดมมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ของวัดพืชอุดมซึ่งมีพระหลายองค์ทีเดียวที่มีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะ ทำให้ท่านนะไหว้แล้วมีความสบายอกสบายใจขึ้นมา นอกจากนั้นท่านก็สามารถที่จะทำบุญต่างๆภายในวัดได้ไม่ว่าจะถวายสังฆทานไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์หรือเลี้ยงปลาหน้าวัด ไม่มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายอกสบายใจและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งสบายใจเป็นกำลังใจที่สำคัญที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดพืชอุดมซึ่งเป็นวัด ที่โด่งดัง ในสมัย 5-60 ปีที่แล้วท่านคงจำได้มาดูนรกสวรรค์ซึ่งเป็นผลแห่งกรรมเพื่อเตือนเรานั้นจะต้องทำบุญ สร้างกุศลไว้ให้มากอย่าไปทำชั่วซึ่งมีแต่ความทุกข์ล้วนๆ อันนี้เป็นความจริงที่บ่งสอนว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะฉะนั้นอย่าอยู่กับ ความกังวลมากมายนัก มาปลดปล่อยความทุกข์เหล่านั้นมาไหว้พระขอพรจากพระก็ดีจากเทพก็ดี เพื่อให้พรนั้นสำเร็จผลให้ท่านมีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาท่ามกลางความวุ่นวายอุปสรรคต่างๆที่มีในปัจจุบันนี้ในโอกาสนี้ขอให้พรท่านทั้งหลายที่ชมรายการนี้อยู่ให้ท่านนั้นหลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าบรรลุ จุดมุ่งหมายที่โยมต้องการทุกประการให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติรอดพ้นจากไฟโควิดรัฐบาลกำลังจะเปิดประเทศแล้วเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้ทำงานทำเงินทำรายได้ให้กับครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีค่ะพบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้เช่นเคยค่ะและแน่นอนค่ะข่าวสารที่น่าสนใจเรานำมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ฤดูแห่งผลไม้ที่ไม่ควรพลาดโดยเฉพาะราชาผลไม้อย่างทุเรียนที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาเกษตรอำเภอแก่งคอยและจังหวัดสระบุรีชวนนักท่องเที่ยวได้มาชมชิมช็อปในงานบุฟเฟ่ทุเรียนภูเขาชะอมที่อร่อยไม่แพ้ใครรสชาติอร่อยหวานมันกลิ่นหอมอ่อนละมุนให้ผลผลิตเต็มที่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของทุกปีซึ่งยังมีผลไม้อื่นๆให้ร่วมรับประทานอย่างอุดมสมบูรณ์พร้อมโปรแกรมพาเที่ยวชมสวนทุเรียนภูเขาชะอมด้วยรถรางนำเที่ยวทุก1ชั่วโมงด้วยค่ะ
ใครที่เป็นสายทุเรียนหรือสายผลไม้นะครับ ก็มาเที่ยวชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่31กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยพิเศษก็คือทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ มอบคูปองส่วนลดสำหรับ สายทุเรียนเนี่ยที่มาเที่ยวงานเนี่ยนะครับ ใครที่ซื้อครบ 500 บาท เราจะมอบให้ 100 บาทนะครับ เพื่อเอาไปส่วนลดหรือจะไปซื้อของอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ เสร็จจาก บุฟเฟ่ทุเรียนแล้วนะครับ ก็เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆของจังหวัดสระบุรีได้นะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ เที่ยวสระบุรีสุขใจใกล้กรุงครับ
เมื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่จังหวัดสระบุรีแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้เก็บภาพความประทับใจกับ1ใน 25 Unseen New Series ที่วัดถ้ำกระบอกอลังการกับลานพระพุทธรูปหินลาวาองค์ใหญ่มีสีดำนิลทุกองค์รายล้อมเป็นวงกลมโดยมีพระพุทธรูปสีที่ตั้งเป็นจุดศูนย์กลางเปี่ยมด้วยพลังเมตตาบารมีที่แผ่ออกมาจากทุกสารทิศนอกจากนี้ยังมีน้ำตกให้เที่ยวพักผ่อนหลายแห่งในพื้นที่หลังเปิดประเทศอย่างเป็นทางการนักท่องเที่ยวคึกคักมากซึ่งน่าจะส่งผลให้การท่องเที่ยวในประเทศฟื้นตัวจนถึงสิ้นปีค่ะ
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ รักษาระยะห่างแต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
บริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัดดำเนินโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างต่อเนื่องโดยปีนี้ร่วมกับกล่องวิเศษกลุ่มกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการมิสุอิกุสอนน้องรักน้ำจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 มีหน่วยงานภาครัฐจากหลายองค์กรให้การสนับสนุนเพื่อยกระดับการให้ความรู้น้องๆนักเรียนผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจและขยายกลุ่มเป้าหมายของโครงการในพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครระยองและสระบุรีผ่าน 3 กิจกรรมหลักคือการให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบรักน้ำและการประกวดการออกแบบหลักสูตรการสอนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในเชิงสร้างสรรค์
เราก็อยากให้เยาวชนนะคะนิสิตนักศึกษาที่เข้าร่วมประกวดนะคะให้ความสนใจนำสิ่งที่เราได้ทำกิจกรรมโครงการต่างๆเอาไปริเริ่มเป็นการปลูกฝังนะคะจิตสำนึกให้รักทรัพยากรน้ำซึ่งตรงนี้เป็นความสำคัญเพราะว่าเยาวชนในวันนี้นะคะก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่เขาจะช่วยสานต่อนะคะแล้วก็ช่วยดูแลรักษาน้ำต่ออย่างยั่งยืนค่ะ
โครงการมิซูกุสอนน้องรักน้ำเนี่ยเป็นหนึ่งใน ปัจจัยพื้นฐานก็คือเริ่มจากเยาวชนนะครับแล้วขยายฐานไปยังภาคนิสิตนักศึกษา แล้วก็ภาคประชาชนทั่วไป มีจิตสำนึกมีทรัพยากรน้ำใช้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาร่วมกับโรงเรียนนานาชาติโชสเบอรีและซีประเทศไทยร่วมจัดงานประกาศรางวัลและจัดแสดงผลงานนิทรรศการแสดงผลงานสร้างสรรค์ภายใต้โครงการ Equity Partnerships School Network ปีที่ 3 โครงการขยายผลและพัฒนาความร่วมมือสร้างเครือข่ายสถานศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาระหว่างสถานศึกษาครูนักเรียนในพื้นที่ชนบทและสถานศึกษาในเขตเมืองโดยสร้างพื้นที่การเรียนรู้ร่วมกันเพื่อส่งเสริมด้านการพัฒนาทักษะอาชีพความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างปีนี้มีโรงเรียนเข้าร่วม 10 ทีมร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถพัฒนาทักษะอาชีพและการทำงานร่วมกันในสังคม
การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะดึงเอาการมีส่วนร่วมจากทุกๆภาคส่วนนะครับมามีส่วนในการทำงานโรงเรียนได้อย่างยั่งยืนเราก็อยากจะให้เครือข่ายโรงเรียนสพฐที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆได้เข้ามาร่วมมากขึ้นในขณะเดียวกันโรงเรียนที่อยู่เป็นโรงเรียนเอกชนทั้งที่เป็นนานาชาติ 100% กับโรงเรียนไทยที่เปิดหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ต่อไปก็ต้องเป็นฝั่งสช.แล้วก็ฝั่งสพฐที่ทำงานร่วมกันต่อไปนะครับแล้วกลุ่ม C ก็น่าจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับเราต่อไปในอนาคตนะครับ
บริษัท CP แรมจำกัดร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือร่วมกันปลูกต้นไม้ที่จังหวัดน่านในโครงการร้อยรักโลกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมถึงสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนทางอาหารมีนายวิสิทธิ์ทวีสิงห์ปลัดจังหวัดน่านร่วมให้เกียรติปลูกต้นไม้ซึ่ง CP แรมดำเนินการปลูกต้นไม้และแจกต้นกล้าไม้มากว่า 9 ปีรวม 4,000 ต้นบนพื้นที่กว่า 21 ไร่รวมถึงแจกต้นกล้าไม้กว่า 50,000 ต้นมุ่งสู่เป้าหมายองค์กรที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2573
ซีพีแรมเราเองเราก็มีโครงการในการปลูกป่าร่วมกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ย เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ก็ซีพีแรมก็เข้ามาร่วมในการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ระบบนิเวศรวมทั้งกับการเพิ่ม พื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยนะครับ
เราก็จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ป่า นะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้อาจจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น ไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่า หรือการก่อสร้างที่ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม จังหวัดน่านก็ขับเคลื่อนเต็มที่ที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง
มิวเซียมสยามเปิดพื้นที่ฉลอง1ศตวรรษของอาคารจัดกิจกรรมเสาสนามชัยพบกับกิจกรรมและเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากมายเพื่อสร้างการเรียนรู้ในคุณค่าของอาคารมิวเซียมสยามรังสรรค์กิจกรรมตามแนวทาง Discovery Museum และแนวคิด Play and Learn ซึ่งมีศิลปินหลายท่านร่วมสร้างสรรค์ผลงานโดยเฉพาะละคร Beyond the Museum ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครชมได้ที่มิวเซียมสยามแห่งแรกและแห่งเดียวร่วมสร้างแรงบันดาลใจจากอาคาร100 ปีที่ทรงคุณค่าแห่งนี้ค่ะ
พื้นที่ของตึกนี้เราเชื่อว่าน่าจะมีส่วนที่จะสร้างแรงบันดาลใจตรงก็อยากจะเชิญชวนมาชมละครกันนะครับเพราะว่า ละครในพิพิธภัณฑ์เนี่ยคือเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันที่จะทำให้เราแบบทำยังไงให้คนแบบรู้สึกว่าตัวละครเป็นตัวแทนของการเล่าเรื่องแล้วก็สามารถทำให้เกิดการเรียนรู้ได้เราจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราใช้พื้นที่แล้วก็ใช้การเล่าเรื่องในแบบ participatory theater นะครับที่คนมีโอกาสได้ยกมือมีโอกาสได้ชวนคุยอยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับรีบจองมานะครับเรามีจำนวนจำกัดสำหรับคนที่เข้ามาชม
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ